เราก็สนใจ เรื่องรายงาน EHIA ของโรงไฟฟ้าถ่านหินค่ะ
ค่ะ
ในเมื่อมันไม่ปกปิดทำไมถึงให้ชาวบ้านไม่ได้
คืออันนี้มันตามพรบข้อมูลข่าวสารเราทำหนังสือไปถึง EGAT เพื่อที่จะให้เขาเปิดเผยข้อมูลอะไรอยู่นะคะ
ค่ะ แต่มันนานมากแล้วนะเราทำเรื่องมาตั้งนานแล้วอ่ะ
ก็คงต้อง เขาเพิ่งส่งรายงานเข้ามาค่ะ
ใช่ค่ะแต่หมายถึงว่า EGAT เองเนี่ย declare ตั้งแต่แรกแล้วในแผ่นแรกว่าเผยแพร่ได้
พร้อมๆกับของท่าเทียบเรือ
แล้วทำไมเรายังต้องถามอีกอะคะ ทำไมเราต้องถามอีกเพราะว่าพวกนี้มัน
อ๋องั้นเดี๋ยวขอไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่า
นะคะว่าเปิดหน้าแรกเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยค่ะ
หน้าปกเขียนว่าเผยแพร่ยินยอมให้เผยแพร่ค่ะค่ะ
ให้เผยแพร่ได้ นะคะแล้วก็เราอยากได้1เล่มกับ1
ได้ค่ะ
CD เท่านั้นแหละค่ะ
ค่ะ
ที่เหลือเดี๋ยวเราจัดการเอง
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจะประสาน
วันนี้ขอรับเลยนะคะ
เดี๋ยวต้องประสานเช็คทางหนังสือที่ส่งไปอยู่นะคะ
พอลองเปิดดูรับรองว่าเขาจะเขียนอย่างนั้น
ค่ะขอไปตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าของท่าเทียบเรือแหลมหินเราขอไปชาวบ้านขอไปก็ไม่ให้ คือดิฉันคิดว่า ในเมื่อรัฐธรรมนูญเนี่ยให้ชาวบ้านเนี่ยชุมชนเนี่ยมีสิทธิ์ร่วมกับรัฐในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ค่ะ
แล้วไม่ให้ข้อมูล
อืม
เราก็รู้ใช่ไหมขั้นตอนถึงค3เนี่ยไปรับฟังชาวบ้านเสร็จเนี่ยเขาก็เอากลับมาแก้ไข
ค่ะ
แล้วสิ่งที่ชาวบ้านบอกว่าข้อมูลอันนี้ของคุณไม่ครบถ้วนไม่เป็นจริงเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปแก้ยังไง ดังนั้นดิฉันคิดว่า เมื่อเขาส่งมาให้สผ.เนี่ยแล้วพิจารณาเนี่ยก็ต้องให้ชาวบ้านแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อคณะกรรมการผู้ชำนาญการจริงไหมคะในเมื่อชาวบ้านเนี่ยก็จะทำเรื่องบอกว่าตรงนี้มันไม่จริง เพราะว่าคณะกรรมการผู้ชำนาญการเนี่ยมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเวลาแล้วก็ไม่สามารถลงพื้นที่ได้ด้วยนะคะไม่สะดวก
ค่ะ กรรมการลงพื้นที่ด้วยแล้วค่ะทั้งสองชุด
แต่ ลงพื้นที่ไปก็ไม่ได้ฟังชาวบ้านไงปัญหามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่กรรมการก็ทราบประเด็น ที่ชาวบ้านส่งมาด้วยอยู่แล้วในการประชุมซึ่งเราก็ให้เขาเพิ่มเติมข้อมูลอยู่นะคะ
นั่น ค่ะ นั่นเป็นเรื่องของท่าเทียบเรือ
ค่ะ
แต่พอตัวโรงไฟฟ้าเนี่ยนะคะ เราอยากได้ค่ะเราอยากได้แรงงาน
ค่ะ
เดือดร้อนจริงๆทำไมคุณก็ไม่ให้เราอยู่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ที่เป็นที่ของเราเหมือนกัน
รับประเด็นของ ค่ะ
เรามาแสดงชั่วคราวเรามาอยู่ชั่วพักชั่วคราวเท่านั้นเอง คุณก็ยังจะไล่เราอีกแต่ณวันนี้เพื่อให้เรามาบอกว่าเรารักษาประเทศชาติทรัพยากรของชาติที่เราอนุรักษ์กันมาตลอด คือเรามาดีเรามาอยู่แบบสงบสงบ เพราะว่าให้ข้ามพวกเราไปเลย เหยียบพวกเราก็ไปได้เราก็ยินดีเพื่อให้ประเทศชาติอยู่รอดเพื่อทรัพยากรของเราอยู่รอดเราลงทุนทุกอย่าง
การสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่กระบี่เนี่ย
ถ้าหากว่าการศึกษาแบบที่ผ่านมาตามที่คสามที่ผ่านมาเนี่ยคือศึกษาเพื่อตัวกูนะ พวกนี้คุยเพื่อประเทศชาติพลังงานของประเทศชาติ แต่ตามที่จริงไม่ได้ถ้าสื่อมวลชนเนี่ยไปดูค3ทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้มีกระบวนการไปดูที่การกระทำเวทีค3ของทหารมาเป็นพันๆคนอย่างนี้ มากีดกั้นพี่น้องที่แสดงออกอย่างเงี้ย ถามว่าผ่านไหม ถูกต้องไหมการตัดประชาพิจารณ์ มันไม่ถูกต้องเลย มันใช้กฎใช้ อะไรก็ไม่รู้ บังคับให้ฟังพวกมันอย่างเดียว ฉะนั้นถ้าโรงไฟฟ้ากระบี่เกิดขึ้นที่กระบี่เนี่ยครับโรงไฟฟ้าแต่ พวกเราเหมือนกับ จะนอนตายแบบนี้กันทั้งหมดเลย เพียงแต่อ้างว่า เดี๋ยวมีงานทำให้ไปทำบางฮานเป็นอะไรครับกวาดขยะเป็นยามเหมาะไหมกับพี่น้องชาวประมง นะครับฉะนั้นการที่เรารักษาพื้นที่ทรัพยากรเอาไว้พื้นที่การทำประมงเอาไว้เนี่ยเพื่อคนทั้งโลกเพื่อคนทั้งประเทศแม้แต่คนกรุงเทพก็ต้องกินปลา ใช่ไหมครับ ถ้าทะเลนี่เสื่อมโทรมทะเลนี่ไม่มีอะไรแล้วมีแต่สารพิษพวกคุณกินเหรอปลา ใช่ไหมครับพวกคุณกินไหม รู้ว่ากินสารพิษเข้าไปเนี่ยจะกินไหม ใช่ไหมก็ไม่เคยไม่อยากกินมันก็ตายไปหมดแหละนี้จะลงไปทำเนี่ยบอกว่าเรื่องของเทคโนโลยีถ่านหินสะอาดมีคุยเรื่องของเทคโนโลยีทั้งหมดเลย คือไม่ได้คุยว่าวิถีชีวิตของพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านมันเป็นยังไง พี่น้องชาวประมงเป็นยังไงกระทบอะไรบ้างเนี่ยถ้ากระทบแล้วจะได้ทำอะไรบ้างมีปัญหาอะไรบ้างเนี่ยเขาไม่ได้คุยถึงเลยในค3ผมคิดว่านั่นคือเป็นสูตรสำเร็จของเขาแล้วที่ส่งให้คณะกรรมการชำนาญการพิจารณาวันนี้ ฉะนั้นถ้าคณะกรรมการพิจารณาชำนาญการพิจารณาวันนี้เอาตามค3เลยถูกต้อง ใช่ไหมศึกษาแบบถูกต้องเนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยนี่ล่มจมไปเลยตายทั้งหมดประเทศเลย ใช่ไหม
เครือข่ายปกป้องกระบี่จากถ่านหิน เรากำลังเข้าสู่หายนะการพัฒนา รัฐบาลกำลังคิดอะไร 1. คณะกรรมการร่วมระหว่างรัฐบาล IPCC ยืนยันแล้วว่าฟอสซิลคือหายนะที่กำลังจะมาเยือนโลก เลขาธิการสหประชาชาติออกมาเรียกร้อง ให้ผู้นำรัฐบาลทุกประเทศหยุดการใช้พลังงานฟอสซิล ทุกประเทศล้วนขานรับด้วยการลดการใช้ถ่านหินและนิวเคลียร์ แต่ประเทศไทยกำลังผลักดันการเกิดโรงไฟฟ้าถ่านหินอีกหลายโรง สวนทางกับกระแสโลก รัฐบาลกำลังคิดอะไร 2. รายงานวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดในสหรัฐอเมริกา มหาลัยสตุตการ์ดในเยอรมัน คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดกรณีแม่เมาะในประเทศไทย ได้ให้คำตอบสาธารณะว่าถ่านหินเป็นภัยร้ายแรงต่อมนุษยชาติทางด้านสุขภาพ สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ จนประเทศสหรัฐอเมริกาและหลายประเทศ ประกาศทยอยปิดโรงไฟฟ้าถ่านหิน แต่ประเทศไทยกำลังผลักดันให้เกิดโรงไฟฟ้าถ่านหินอีกหลายโรง รัฐบาลกำลังคิดอะไร
ขอเรียนนะคะว่า ไฟฟ้าในภาคใต้นั้นผลิตได้ 3,887 เมกะวัตต์ และมีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดในภาคใต้ 2,467 เมกะวัตต์ เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2557 นะ ความต้องการสูงสุดในภาคใต้เนี่ยมีการเติบโตเพียงแค่ 5.7% ดังนั้น ถ้ามีความต้องการในการพัฒนาเศรษฐกิจแบบปกติ ไฟฟ้าพอใช้ในภาคใต้ ยกเว้นคิดยกมาบตาพุดมาไว้ที่ภาคใต้ คือมีนิคมอุตสาหกรรมปิโตรเคมี ไฟฟ้าจึงจะไม่พอใช้ นะ เรียนคิดว่าประเทศชาติเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาโดยการวางแผนให้ชัดเจน มีแผนยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศ พื้นที่ไหนจะทำเรื่องการท่องเที่ยว พื้นที่ไหนจะอนุรักษ์ พื้นที่ไหนจะลงทุนพัฒนา สำหรับเรื่องโรงไฟฟ้า บ้านคลองรั้วนะคะ ที่ตั้งเนี่ยไม่เหมาะสมอยู่แล้ว อันที่หนึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมของจังหวัดกระบี่ อาจจะมีการอ้างในแง่มุมกฎหมายว่า ก็มันขาดอายุไปแล้วคำถามคือใครทำให้ขาดอายุ กระทรวงนี้เลยค่ะ กระทรวงที่ดูแลนี้แหละ นะขาดอายุตั้งแต่ปี 2555 มติคณะรัฐมนตรีมีเมื่อ 25 พฤศจิกายน 2557 สมัยคสช.นี่เองให้ประกาศ ป่านนี้ยังไม่ประกาศ แถมกระทรวงพลังงานเข้ามามีบทบาทกดดันว่าจะประกาศก็ต้องเพิ่มให้สร้างโรงไฟฟ้าได้ อย่าลืมนะคะว่าเจตนารมณ์ของการประกาศพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมนั้น เพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อมไว้ให้ชนรุ่นหน้า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของคนกระบี่ เป็นเรื่องของคนไทยทั้งประเทศ ปิดเทอมอยากพาลูกไปเที่ยวกระบี่ไหมคะ แล้วอยากให้ลูกไปอาบน้ำทะเลที่มีถ่านหินหรือ นอกจากจะตั้งอยู่ในพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังตั้งอยู่ในพื้นที่ ชุ่มน้ำนะคะ ชื่อว่าพื้นที่ชุ่มน้ำปากแม่น้ำกระบี่ นะเป็นพื้นที่ ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญได้รับการขึ้นอันดับนะ เป็นแรมซาไซต์คือมีความสำคัญระหว่าง ประเทศ ตรงนี้เทียบได้กับเป็นมรดกโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะพัฒนาอะไรเราต้องมองเห็นคนที่อยู่ตรงนั้น เขาเป็นคนไทยเขามีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่ได้รับความคุ้มครองทางรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าจะเป็น 2550 หรือฉบับชั่วคราวที่ใช้ในปัจจุบัน ที่นี่มีชนกลุ่มน้อยมีอุรักราโวย โดยปกติรัฐธรรมนูญให้ความสำคัญกับคนเหล่านี้ เราก็รู้ว่าคนเหล่านี้นั้นมีความเก่งเรื่องการทำประมงทำทะเลมือเปล่านะคะทำอาชีพของเขา เขาทำอย่างอื่นไม่ถนัดนะคะเช่นเดียวกับชาวประมงในพื้นที่นี้ทั้งบ้านคลองรั้วเกาะปูเกาะจำสีบอยา ทั้งหมดเนี่ยใช้เรือหัวโทงขนาดเล็กเพื่อหากิน พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ทำกินของเขา การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเข้ามาแทรกด้วยเรือขนน้ำมันเตาขนาด 3,000 ตัน ไปหนึ่งครั้งแล้ว โดยสัญญากับชาวบ้านว่าจะไม่ขุดลอกร่องน้ำแต่ก็พยายามมาใช้อิทธิพลจะขุดลอก เราก็รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ขุดลอกร่องน้ำพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีผืนหญ้าทะเลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ถ้าขุดลอกร่องน้ำเมื่อไหร่วิบัติไปไม่น้อยกว่า10 ปี นะคะ แล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะสูญหายไปมันไม่กลับมามันไปอยู่ที่อื่นนะคะ ที่นี่มีพยูนโลมาเต่าตะหนุหลายชนิดเนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้ สัตว์เหล่านี้พูดไม่ได้ค่ะ นะเขาเรียกร้องให้คนไทยช่วยปกป้องเขา นะคะนอกจากนี้ในถ่านหินยังมีสารก่อมะเร็งอีกเยอะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็บอกว่าใช้เทคโนโลยีถ่านหินสะอาด เทคโนโลยีถ่านหินสะอาดของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยจะลดปริมาณของซัลเฟอร์ออกไซด์รูปแบบต่างๆและไนโตรเจนออกไซด์ในรูปแบบต่างๆได้แต่ไม่สามารถลดโลหะหนักที่เป็นสารก่อมะเร็งเช่นสารหนูและแคดเมียม ได้ไม่สามารถลด ตะกั่วไม่สามารถลดปรอทได้ ดังนั้นมันไม่มีเทคโนโลยีไหนหรอกค่ะที่จะปกป้องได้ทั้งหมด
วันนี้ ทางสำนักนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อม พยายามจะบอกว่าถ้าคชก.หรือคณะผู้ชำนาญการไม่ประชุมวันนี้รายงานก็จะผ่านไปเพราะว่า ด้วยความที่กลไกต่างๆในกระบวนการ EIA หรือ ESIA ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันของประเทศไทยเนี่ยมันเอื้อให้เป็นอย่างนั้นนะครับก็คือคชก.ก็ถึงแม้ว่าจะมีคุณวุฒิมีความสามารถมีความเชี่ยวชาญ หรือ มีทักษะในการที่จะพิจารณา รายงาน EA ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นโครงการพลังงานหรือโครงการขนาดใหญ่ต่างๆที่ได้รับที่จะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพ ก็จะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากไปกว่านี้ด้วยเหตุผลที่ว่าก็เป็นแค่เรื่องของการแต่งตั้งเรื่องของพิธีกรรมเรื่องของกระบวนการ EIA ที่ฉ้อฉลนะครับวันนี้ทางเครือข่ายปกป้องกระบี่จากถ่านหินเนี่ยก็เรียกร้องให้ รัฐบาลทำการปฏิรูประบบ EIA ESIA โดยเร่งด่วนนะครับคุยเรื่องปฏิรูปก่อนแล้วค่อยมาคุยว่าจะเอายังไงกับทิศทางการพัฒนาประเทศทิศทางการใช้พลังงานของประเทศนะครับอีกอันหนึ่งที่เป็นข้อเรียกร้องของเครือข่ายปกป้องกระบี่จากถ่านหินก็คือเรื่องของการที่ ในแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้านะฮะหรือแผน PDP ที่จะเกิดขึ้นใหม่ซึ่งกระทรวงพลังงานร่วมกับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกำลังจะผลักดันให้มีนะครับก็จะมีการเพิ่มเอาโรงไฟฟ้าถ่านหินใหม่ๆเนี่ยเข้าไปในแผนซึ่งเป็นระยะเวลา 25 ปีของแผนนะอีก เป็นหมื่นเมกะวัตต์หรือมากกว่านั้นนะครับก็จะมีโรงไฟฟ้าถ่านหินที่เกิดขึ้นใหม่ในประเทศไทยอีกจำนวนมากในอนาคตอันใกล้ สิ่งที่เราเรียกร้องก็คือ เราต้องการให้มีการถอดถ่านหินออกจากแผน PDP ข้อเรียกร้องของเราไม่ได้เป็นข้อเรียกร้องที่เลื่อนลอยนะครับข้อมูลได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ากำลังผลิตสำรองไฟฟ้าของประเทศไทยขณะนี้เนี่ย มีมากกว่า ค่ามาตรฐานที่ใช้กันทั่วโลกคือ 15% นะครับมีมากกว่า 15% แล้วในอนาคตข้างหน้านะครับเนื่องจาก ความต้องการใช้ไฟฟ้าก็ไม่ได้ไปเพิ่มไปมากไปกว่านี้เพราะว่าเศรษฐกิจที่เป็นอยู่นะครับ แผน PDP ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้กำลังผลิตสำรองของประเทศไทยเนี่ยล้นเกิน จนถึง 40% ซึ่งเป็นสภาวะที่ไม่สามารถรับได้แม้กระทั่งนักลงทุนเองก็ไม่สามารถที่จะรับได้เพราะมันเป็นการลงทุนที่ล้นเกินเพราะฉะนั้นการถอดถ่านหินออกจากแผน PDP เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ครับเป็นเรื่องที่สามารถทำได้
ไฟฟ้าก็บอกว่าการไฟฟ้าก็บอกว่าคนกระบี่นะครับคนรอบโรงไฟฟ้าเขาเอา ต้องการนะครับสร้างเพื่อความมั่นคงด้านพลังงาน ตรงนี้ถูกต้องครับมีทั้งคนเอาและคนไม่เอานะครับแต่เขาไปฟังเฉพาะคนที่เห็นด้วย แต่คนที่ไม่เห็นด้วยนี่ก็ไม่ฟังนะครับพวกผมคนที่มีผลกระทบอยู่รอบโรงไฟฟ้านี่ส่งเสียงมานานนะครับมา3 ปีกว่าแล้วครับเขาไม่ฟังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกผมเห็นว่าการพัฒนาใดก็แล้วแต่นะครับในจังหวัดหรือในภูมิภาคเนี่ยถ้าเป็นการพัฒนาที่อยู่บนพื้นฐานของความแตกแยกนะครับความไม่มั่นคงนะครับ ความไม่เป็นทิศทางเดียวกันของภูมิภาคหรือว่าของกลุ่มจังหวัดหรือของจังหวัดนั้นๆเนี่ยผมคิดว่า ธุรกิจหรือว่าอุตสาหกรรมนั้นก็จะไปไม่รอดนะครับวันนี้เราไม่ได้มาขัดขวางการพัฒนานะครับในด้านการพลังงานเราเข้าใจความเจริญเติบโตผมเองก็ทุกคนก็ใช้ไฟฟ้านะครับแต่การใช้ไฟฟ้าโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยครับมันไม่ใช่ตอบโจทย์ของพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่แล้วก็ของภาคใต้นะครับวันนี้พี่น้องชาวจังหวัดกระบี่เนี่ย มีอาชีพอยู่3อย่างนะครับหลักๆก็คือยางพาราเกษตรนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวแล้วก็การประมง วันนี้ในขณะที่ราคายางพาราตกต่ำเนี่ยเรามีภาคการท่องเที่ยวนะครับซึ่งลูกหลานในจังหวัดกระบี่เป็น 4-5 หมื่นรายนะครับที่สามารถที่จะรองรับงานตรงนั้นได้นะครับเราสามารถพึ่งพากันได้ท่องเที่ยวไม่ดีเกษตรดีเราก็พึ่งพากันได้ประมงนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวที่เกี่ยวเนื่องไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรที่ส่ง หรือว่าโอท็อปนะครับหรือว่าผลผลิตที่ขายนักท่องเที่ยวเกี่ยวเนื่องมาอีกมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงก็การ พวกผมที่ว่าไม่ได้ขัดขวางการพัฒนาเนี่ยผมเข้าใจการพัฒนาเนี่ยครับเรื่องด้านการพลังงานก็มีความจำเป็นนะครับแต่มาคุยกันสิครับ ว่าพลังงานเนี่ยมันขาดจริงหรือเปล่าข้อมูลที่อาจารย์เรนูพูดเมื่อกี้นะครับ กำลังการผลิตของภาคใต้เนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลของการไฟฟ้าเองนะครับ 2,800 เมกะวัตต์เนี่ยใช้แค่ 1,600 นี่เหลืออีก 1,000 กว่าเมกะวัตต์เนี่ยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลของการไฟฟ้าจริงถ้าผมพูดเท็จก็การไฟฟ้าก็เท็จนะครับแต่ตรงนั้นก็กำลังการผลิตน้อยผล
ก็อันนี้เป็นรายชื่อที่เราทำรณรงค์ เมื่อเป็นเวลาเป็นปีฮะในการรวบรวมรายชื่อผู้คนที่รักกระบี่นะครับมาช่วยกันตอนนี้ก็ได้ประมาณ 44,000
ผู้ใหญ่อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมเสื้อเหลืองใช่ไหม
ค่ะค่ะ
จริงๆตัวเลขก็เพิ่มเรื่อยๆเพราะว่า
เอไปอยู่
เราช่วยกันรวบรวมทั้ง
ครับจะเห็น
ในเขตภาคใต้ทั่วจังหวัดเลยครับก็อยากมามอบให้กับทาง
ทางสผค่ะค่ะ
สผ. นะครับ ไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าเราน่าจะร่วมกันปกป้องพิทักษ์สิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
แรมซาไซต์มีความสำคัญระดับนานาชาตินะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะ ฝาก